หยิบได้เลยครับ เงินกับทองเนาะ
รอยพระพุทธบาทครับ เขาคิชฌกูฏเนี่ยครับ รอยพระพุทธบาทอยู่ตรงนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ รอยพระพุทธบาทอยู่หม่องนี้ครับ พี่น้องครับ
เดี๋ยวเข้าไปในร้าน
นะครับ ตรงที่เขาทำกรอบสีเหลืองๆ นะครับ นะครับ รอยพระพุทธบาท
อิมัง พุทธปาทัง
เห็นปะครับ
สัจจะ
เขาคิชฌกูฏ
วันทานะ นะมามิหัง ทุติยัมปิ อิมัง พุทธปาทัง สัจจะคาระเวนะ
สวยงามครับผม อันนี้ก็จะเป็นหน้าผาครับ นะครับ บรรยากาศรอบๆ รอยพระพุทธบาทครับ
วันทานะ นะมามิหัง ข้าแต่รอยฝ่าพระพุทธบาท องค์พระศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอกราบขอน้อมถวาย
ตรงนี้จะเป็นหม่องเพิ่นนั่นเอาคนนั่งขึ้นลงครับ คนธรรมดาไปกลับ 2,000 คันผู้ใหญ่ก็ 3,000 4,000 ครับ ทั้งขึ้นทั้งลง นี่ก็จะเป็นทางลงครับ ขึ้นมาแล้วก็แล้ว บัดนี้ก็สิลงบัดนี้
เอานะครับ เอา ใครยังไม่ได้เครื่องสักการะมานะครับ นี่ก็อาจจะนอนเหมือนกัน เจอกัน
ครับผม ขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญนะครับเด้อ ผู้ใดได้มาเบิ่งคลิปนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ได้เลยครับเด้อ